ทางอุทยานเขาชะเมาเขาวงขอความอนุเคราะห์ให้ผู้เชี่ยวชาญของสวนนงนุชพัทยาเข้าร่วมสำรวจปงเขาชะเมาและศึกษาวิจัยชีวมวลความหลากหลายของพันธุ์พืชตั้งแต่วันที่ สิบห้า ถึงวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีเจ้าหน้าที่ของสวนนงนุชพัทยา หก คนและเจ้าหน้าที่หน่วยลาดตระเวนเชิงคุณภาพ หก คนเข้าสำรวจจำนวนของปรงชะเมาที่ทราบว่ามีเพียงแห่งเดียวในอุทยานแห่งชาติเขาชะเมาเขาวงจังหวัดระยองการสำรวจในครั้งนี้ซึ่งใช้แนวทางบุกเบิกรูปแบบใหม่โดยใช้โดรนของอุทยานบินสำรวจสนับสนุนทีมนักวิจัยการประเมินและวัดพื้นที่เพื่อสำรวจของจำนวนปรงชะเมาที่ใกล้จะสูญพันธุ์จากการสำรวจในครั้งนี้พบว่าปรงชะเมามีจำนวนมากเนื่องจากใช้บินโดรนสำรวจบริเวณหน้าผาและพื้นที่ไม่สามารถเดินเท้าเข้าไปสำรวจได้ยังพบว่ามีแมลงชนิดใหม่ที่ไม่ทราบชื่อเป็นตัวผสมพันธุ์เกสรตามธรรมชาติทั้งนี้ผู้เชี่ยวชาญของสวนนงนุชพัทยาผู้เชี่ยวชาญจากจีนและสหรัฐอเมริกาจะทำการเก็บรวบรวมตัวอย่างเพื่อดำเนินการศึกษาความหลากหลายทางพันธุกรรมของปรงไทยชนิดนี้และพันธุ์อื่นๆต่อไป